บางคราวยังเหมือนว่าเธออยู่ตรงนี้ เรื่องราวที่ดีก็ยังฝังใจ บางความทรงจำเก่าๆก็ยังงดงามไม่คลาย กระจ่างอยู่ข้างในเมื่อไรที่คิดขึ้นมา บางทียังคิดว่าเธออยู่ที่ไหน แล้วเคยหรือไม่ที่คิดเหมือนกัน คิดถึงเรื่องราวเก่าๆและยังทบทวนถึงมัน สิ่งดีๆกับคืนและวันของฉันและเธอ และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้
ราชพฤกษ์ บานพร้อมพรั่ง ประดุจดังพลังสามัคคี ลูกรักภาษา ใช้ปัญญาที่มี สรรสร้างความดี พวกเรามีวินัย ชาติศาสนา องค์มหากษัตริย์ ชูเชิดเด่นชัด ธงไตรรงค์วิไล สีกรมท่าแดงแข็งแกร่งในความเป็นไทย เราภาคภูมิใจเราเทิดทูนไว้ชั่วนิจนิรันดร์ สายรุ้งทอหลากหลายลวดหลากสี ดาวน้อยดวงนี้ มีรักสมานมั่น หัวใจของเราไม่ว่าอยู่ไหนคือใจเดียวกัน พระคุณครูนั้นสอนความผูกพันกตัญญูตา ราชพฤกษ์ บานพร้อมพรั่ง ประดุจดังพลังแห่งศรัทธา ลูกรักรอสอ ขอสัญญา เรียนรู้วิชาเพื่อพัฒนารักษาเกียรติไทย ราชพฤกษ์ บานพร้อมพรั่ง ประดุจดังพลังสามัคคี ลูกรักภาษา ใช้ปัญญาที่มี สรรสร้างความดี พวกเรามีวินัย ชาติศาสนา องค์มหากษัตริย์ ชูเชิดเด่นชัด ธงไตรรงค์วิไล สีกรมท่าแดงแข็งแกร่งในความเป็นไทย เราภาคภูมิใจเราเทิดทูนไว้ชั่วนิจนิรันดร์ สายรุ้งทอหลากหลายลวดหลากสี ดาวน้อยดวงนี้ มีรักสมานมั่น หัวใจของเราไม่ว่าอยู่ในคือใจเดียวกัน พระคุณครูนั้นสอนความผูกพันกตัญญูตา ราชพฤกษ์ บานพร้อมพรั่ง ประดุจดังพลังแห่งศรัทธา ลูกรักรอสอ ขอสัญญา เรียนรู้วิชาเพื่อพัฒนารักษาเกียรติไทย
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรักเธอวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
2 3อนุบาล
บางคราวยังเหมือนว่าเธออยู่ตรงนี้ เรื่องราวที่ดีก็ยังฝังใจ บางความทรงจำเก่าๆก็ยังงดงามไม่ค กระจ่างอยู่ข้างในเมื่อไรที่คิดขึ้นมา รู้ว่าเธอยังไม่ไป Nobody knows.
มันจะเป็นเช่นเดิม ถ้าเธออยู่ใกล้ๆ เดินทางกันมา นาน เรื่องราวและฝันไป ถึงวันที่สวยงามถึงเวลาเธอมายังคงมีเธอกับฉัน
ขอโทษที่สุดท้าย กลายเป็นคนที่ไม่เสียใจ ได้แค่หวังลึกๆในใจให้เธอโชคดี เคยได้พบกับใคร นานมาแล้วแต่ยังคิดถึงยังเคยมาผูกพัน ความสุขร่วมกัน
เดินจับมือกันคิดสุขด้วยกัน หัวเราะร้องเพลงกันนานเท่าไหร่
ดูตัวเองจำตัวเองได้ไหม
ไม่เคยลืมจากใจ วันที่ได้ยิ้มวันที่ทะเลาะวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเลือนไป ยังคงเป็นแบบเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกัน
โอ้สมัยก่อนเล่นดังกะลุงนะคะ
ตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ฉันไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้จะเป็นแค่เพียง
หนูขอให้พี่ปามีอนาคตที่ดีนะคะ
อ๋อพี่อะไรนะลูก ขอให้พี่ปามนะคะเขาขอให้พี่ปามมีอนาคตที่ดีเนาะมาอันนี้ก็น่าสูง เออบอกว่าเสียใจ
ขอให้พี่ดีใจกลับมาหาหนูนะคะ
มาค่ะอาร์ตี้มา น้องอาร์ตี้อันนี้จะเรียกน้องอาร์ตี้คุ้นมากเลยนะคะคุ้นกับใครมี พี่ชายอยู่ป.6 พอดีเลยอ่ะพูดความในใจสิ
ขอให้พี่เพลงกลับมาหาผมนะครับ
ขอให้พี่กลับมาหาผมนะครับพี่อะไรพี่ทุกคนใช่ไหม พี่เพลงโอ้รักพี่เพลงเห็นไหมโอ้ เห็นไหม ไปลูกค่ะ <laughs> นะมีใครอยากพูดอีกไหมคะ มีไหมเอ่ย มาค่ะข้าวหอม ข้าวหอม อันนี้ก็เห็นไหมน้องก็ ร้องไห้เสียใจที่แบบว่าพี่ก็จะไปแล้วเนาะ นะแต่พี่ก็ร้องไห้ดีใจหรือเสียใจก็ไม่รู้เนี่ย
ขอให้พี่ทุกคนที่ออกไปแล้วกลับมาที่โรงเรียนด้วยนะคะ
พอน้องบอกว่าขอให้พี่ทุกๆคนไปแล้วก็กลับมาเยี่ยมที่โรงเรียนบ้างนะคะพอดีว่าน้องเขาสะอื้นก็เลยยังไม่ค่อยชัดเสียงไม่ค่อยชัดนะพี่สัญญาไหมว่าจะกลับมาหาน้อง สัญญาไหมคะ เอาไม่ได้ยินเลยอ่ะ สัญญาแล้วนะ
ขอสัญญา จะสลับ จนตายจะพบกันใหม่ มืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ รักความ ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำพึง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญาเอาไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี ลูกเพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา
อ่ะเด็กๆร้องด้วยค่ะ
แต่เวลา ต้องไกล เราจาก ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังใจ จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฝันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อ มวลประชา นี่คือสัญญาของเรา โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่ไม่นานต้องพลาดจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามันในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฝันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
จะได้ไปสู่โลกกว้างเนาะ ก่อนหน้านี้จะเห็นแล้วว่าพี่ๆก็จะตัวเล็กๆเหมือนอย่างเงี้ย นี่คือดีใจดีใจดีใจ ดีใจคือเวลาคุณมิกกี้เห็นหนูตั้งแต่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างปอปาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยจะต้องโต นะคะ แล้วก็ ออกไปสู่โลกกว้าง ก็เลยตื้นตันใจ แล้วสิ่งที่คุณมิกกี้คาดหวัง สิ่งที่คุณมิกกี้คาดหวังกับลูกๆรักภาษาทุกคน คุณมิกกี้ต้องการให้คุณเป็นคนดี เก่งหรือเปล่าไม่เป็นไร เก่งไหมไม่เป็นไรเลย บางครั้งคุณอาจจะทำอะไรพลาดผิดไปบ้าง ไม่เป็นไรจำไว้นะลูก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็แก้ไขได้เดี๋ยวเราก็เริ่มทำใหม่ เราก็เก็บความผิดพลาดไว้เป็นบทเรียนของเรา นะคะ แล้วก็ อนุบาลรักภาษายินดีต้อนรับ ลูกๆทุกคนกลับมา มาเที่ยวมาเยี่ยม เข้าไปในเพจโรงเรียนไปดูรูปเก่าๆไปดูมาเยี่ยมคุณครู นะ คุณมิกกี้คาดหวังให้นักเรียนไปสู่โลกกว้างอย่างภาคภูมิใจในความเป็นลูกรักภาษา จำไว้คุณมิกกี้ คาดหวังให้คุณเป็นคนดี ไม่จำเป็นต้องเก่ง ดี จำไว้ขอบคุณค่ะโชคดีลูกทุกคนขอบคุณค่ะ
พูดคนเดียวเลย นะเอ้ยยังไม่ได้พูดเลยหัวเราะแล้ว ครูเอพูดไม่มีน้ำตานะไม่เหมือนเป็นรอยยิ้มแห่งความปลื้มใจ นะคะแล้วก็ภาคภูมิใจ เด็กๆทุกคนนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ฮะ เฮ้ยไม่พูดเลขสิเลขเดี๋ยวคนก็ไปตีหวยกันใหญ่เลยคุณครูอะที่เรียน น่ารัก นะคะ ตั้งใจเรียน ไม่ดื้อ นี่กัดฟันมากเลยนะ ไม่ค่อยสร้างความหนักใจให้คุณครู ไม่ใช่ความจริงเฮ้ย ให้นักเรียน
เออยังไม่ทันได้พูดเลยน้ำตาไหลแล้วว่า ก็รักเด็กๆทุกคนเลยนะคะ คุณครูตองก็เข้ามาอยู่อนุบาล3ก็มาสอนห้องอนุบาล3/2ก็เป็นราชทานเหมือนกัน รักเด็กๆทุกคนเลยไม่อยากให้ไปไหนเลย อยากอยู่โรงเรียนนี้ต่อไหม <laughs> สักอีกสักปีหนึ่งไหมคะ เจ้านายเมื่อก่อนนะเจ้านายตัวแค่นี้ ตอนนี้เจ้านายสูงกว่าครูแล้ว โป้ยนะคะโป้ยเมื่อก่อนตัวเล็กๆตอนนี้โป้ยใหญ่กว่าครูแล้วนะโป้ย คุณครูตองก็จะขอให้เด็กๆนะคะ ไปไหนก็ขอให้มีแต่คนรัก มีคนเอ็นดู ตั้งใจเรียนประสบความสำเร็จ ในทุกสิ่งทุกๆอย่าง อย่าร้องไห้ ตาม คุณครูขอให้เด็กๆมีความสุขไปไหนก็มีแต่คนรักนะคะ ไปอยู่โรงเรียนอื่นก็เป็นเด็กดีให้คุณครูชื่นชมเหมือนโรงเรียนอนุบาลรักภาษานะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะอันก็ตัวครูอนุบาลไปแล้วนะคะเด็กๆอยากเจอครูประจำชั้นตัวเองไหมคะลูก อยากเจอใช่ไหมคะ นะคะถ้าอยากเจอนะคะ ทำไงดีคะ
คุณหนิงค่ะ สวัสดีค่ะ โดนคุณหนิงบังคับให้พูดใช่ไหมคะ ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันปัจฉิมของพี่ป.6 นะคะ คุณเจก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเราได้คุยกันไปแล้วใช่ไหมคะเราได้เปิดใจคุยกันไปในห้องแล้วว่ารุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ เอาตรงๆจากใจก็คือเป็นรุ่นที่ครูเหนื่อยที่สุด รุ่นที่เหนื่อยที่สุดแล้วก็เป็นรุ่นที่ภูมิใจที่สุด ทำไมครูเหนื่อยแล้วครูถึงภูมิใจในรุ่นนี้ ภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจในตัวเองที่สามารถพานักเรียนทั้ง 45 คน47 คนนี้ จบได้ทุกคน สำเร็จการศึกษาได้ทุกคน ถึงแม้จะมีใครหลายๆคนพยายามที่จะออกนอกกรอบ ที่จะออกไป ในส่วนที่ใจตัวเองปรารถนา นะคะ แต่ ครูเชื่อมั่นว่า มันไม่ใช่ด้วย ความตั้งใจที่หนูอยากไป มันเป็นแค่ความหลง มันเป็นแค่ความ ที่อยากรู้อยากลอง อยากไปสัมผัสกับสิ่งที่แปลกใหม่ นะคะ แล้วครูก็เชื่อมั่นว่าลูกครูทั้ง 47 คนนี้ที่จบไป เป็นคนเก่งคนดีแล้วก็มีคุณภาพ ที่โรงเรียนข้างนอกนะคะต้องการพวกเรา นะคะเราไม่ร้องไห้กันหรอกเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันอะไร วันที่เราต้องแสดงความยินดีต่อกันชื่นชมต่อกันครูก็ขอให้ลูกครูทุกคนโชคดีนะคะ ตั้งใจสอบที่ไหนไว้ก็ขอให้ สมปรารถนาได้ที่เรียนในที่ต้องการแล้วก็เป็นเด็กดีเด็กน่ารักของคุณครูเป็นเด็กดีเด็กน่ารักของลูกรักภาษาตลอดไปค่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
พี่กุ๊กพาดราม่าอีกแล้ว
พอมาถึงป.3 มาเจอกับครูกุ๊ก ไม่ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่แบบ คือช่วงที่ครูนิดหน่อยใช่ไหมแล้วก็เขาก็เสีย แล้วก็กุ๊กก็ได้อยู่กับเด็กๆอนุบาล3/1อ่ะ อยู่คนเดียวเลยแบบ ก็สอนคือสอนทุกอย่างอ่ะสอนให้เด็กแบบมีมารยาท มีระเบียบวินัย แล้วก็อ่านออกเขียนได้แล้วก็ช่วงนั้นก็ช่วงพระราชทาน ช่วง พระราชทานแล้วก็จะฝึกเด็กๆนะคะให้ทำกิจกรรม นำเสนอผลงานในพระราชทานแล้วก็ ฝึกรำซ้อมรำซ้อมเต้นนะคะ รุ่นนี้ก็คือรักทุกคนน่ะรักเด็กๆทุกคนน่ะที่ผ่านมาที่คุณครูได้สอนคุณครูจะแบบใส่ใจแล้วก็จะ รักคนนะคะถ้าเด็กๆเดินออก ก้าวออกไปจากโรงเรียนอนุบาลรักภาษานะคะ ครูก็ขอให้เด็กๆได้เจริญเข้าหน้าในการเรียนในหน้าที่การงานนะคะเป็นเด็กดี เป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีอนาคตที่ดี นะคะ เพราะว่า เด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลรักภาษาก้าวเดินออกไปทุกคนจะอยู่ ใน ระบบที่ มีคุณค่า จะมีนิสัยที่แบบดีแล้วก็ ก้าวออกไปมีแต่คนรักมีแต่คนชอบนะคะแล้วก็มีการกล้าแสดงออก มากกว่าโรงเรียนอื่นนะคะที่ได้เจอมานะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ไม่มี อะไรจะพูดแล้วขอให้เด็กๆนะเจริญ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานและก็การเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ